ใครมองหาแป้งงานผิวผ่องงานผิวละเอียด สีไม่ drop หน้าไม่ลอยหน้าไม่วอก กันแดด ผิวเนียนกริบ ขอให้ฟังนะคะ เพราะว่านี่คือแป้งที่ทุกวันนี้ใช้ทุกวันจะทาให้ดูเลย ถ้าเป็นวันที่พลอยทำงานปกตินะทุกคนพลอยจะไม่ทารองพื้นพลอยก็คือจะทาแป้งตัวเดียวเลย ทาให้ดูชอบตรงที่ว่ามันปกปิดได้ดี แต่ไม่รู้สึกหนาเลย อ่ะ ดู ทาให้ดูฝั่งหนึ่งแล้วกันพลอยใช้เบอร์ 1นะคะ เพราะว่า ชอบให้หน้ามันดูผ่องใสขึ้นมาดูดิ จะบอกว่าแบบทารอบเดียวอะอยู่ได้นานมากๆ คือสวยมากผิวละเอียด ในวันธรรมดาถ้าไปทำงานอะไรเงี้ย ก็จะไม่ใช้รองพื้นเลย แต่อย่างน้อยหน้าต้องแน่นต้องไม่ drop นะคะ 8 ชั่วโมงขึ้นไป เพราะว่าเป็นคนที่ทำอะไรเยอะมากๆใน 1 วัน คือมันถูกและดีมากอะขอทาทั้งหน้าเลย แล้วเดี๋ยวจะแต่งปัดแก้มทับให้ดูด้วยนะ ไปแอบปัดแก้มมานะคะ บอกเลยว่าสวยเหมือนลงรองพื้นเลย และที่สำคัญเพิ่งค้นพบว่าพอทากับรองพื้นอะในวันที่พลอยแบบไปงานแต่งไปอีเวนต์ดึกๆอะหน้าสวยแบบแน่น extra เป็นพิเศษเลยถ่ายรูปแล้วคือแบบสวยมากเหมือนมีแบบฟิลเตอร์อยู่บนหน้าทุกคนคือไม่ต้อง touch up เลยคือผิวแบบละเอียดไม่ลอยไม่วอกแล้วไม่ดูแป้งไม่ดูโบ๊ะไม่ดูหนาด้วยนะนั่นคือสิ่งที่ชอบมากเกี่ยวกับแป้งตัวนี้ จะมาบอกเทคนิคที่ทาแป้งนะมันมีเทคนิคนะอย่างของพลอยถ้าไม่ทารองพื้นเราก็คือใช้แป้งใช้พัฟของเขาปกติ แต่ถ้าเราทากับรองพื้นแล้วเราอยากให้ผิวเนียนแน่นน่ะพลอยก็คือจะลงทับรองพื้นไปเลยด้วยพัฟของเขาและพอแต่งหน้าลงแก้ม contour highlight ทุกอย่างเสร็จอะจะใช้แป้งอย่างเงี้ยหมุนหมุนหมุนแล้วก็ลงแค่ตรงแบบรูขุมขนมันจะเบลอรูขุมขนได้ดีมากสวยมากๆใดๆก็คือที่ชอบเพราะว่าอากาศบ้านเราร้อน humid ชื้นแฉะมากแต่ตัวเนี้ยกันเหงื่อกันแดดด้วยมี SPF และที่สำคัญพอเราเหงื่อออกหน้ายิ่งสวยหน้ายิ่งผ่องหน้ายิ่ง bright ก็คือแบบเลิศไม่หลุดทุกอย่างที่พลอยใช้ต้องแน่นต้องติดทน ต้องสวยต้องกริบเพราะเราเป็นคนชอบหน้าเนียนกริบแต่ไม่ดูหนาไม่ดู cakey ไม่ดูเป็นขุย คือสวยแบบเหมือนเกิดมาผิวดี ไปลองดูกันนะคะทุกคนเดี๋ยวจะแปะตะกร้าไว้ให้นะคะ ช่องทาง TikTok